สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่าค่ะ วันนี้อยู่กับคุณณภาพรตอพลและดิฉันวารีสนอวาทีค่ะ
ค่ะติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชมรายการป้องปากอยากเล่านะคะถ้าหากว่าสะดวกที่จะติดตามรับชมผ่านทางหน้าจอทีวีก็กดไปที่หมายเลข11นะคะหรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์คุณผู้ชมก็นะคะสามารถที่จะเข้ามาทางแฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสานโดยพิมพ์คำว่า NBT UBON ค่ะหรือว่าไม่สะดวกในช่วงเวลานี้ก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการต่างๆย้อนหลังของทางทีวีอีสานได้เลยที่ช่อง YouTube นะคะทีวี11อุบลนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะติดตามรับชมข่าวสารต่างๆรวมทั้งรายการต่างๆของทาง NBT TV อีสานนะคะที่ได้มีการผลิตรายการด้วยนะคะวันนี้นะคะป้องปากอยากเล่าของเราก็มีประเด็นที่ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่เป็นกระแสด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นประเด็นที่มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน 10,000 บาทนะคะแล้วก็เรื่องของสถานการณ์น้ำด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเงิน
ใช่ค่ะ
10,000 บาทตอนนี้นะคะถือว่ากลุ่มแรกเลยที่จะได้ก็คือเป็นกลุ่มอยู่ในกลุ่มเปราะบาง
ใช่ค่ะ
นะคะก็จะได้รับเงินก่อนนั่นเองแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าสำหรับคนพิการจริงๆอ่ะคือไม่จำเป็นจะต้องไปผูกกับพร้อมเพย์อะไรเพราะว่ามีข้อมูลอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะไม่มีการผูกแบบนี้นะคะจะต้องทำอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์ข้อมูลกันค่ะ
ใช่มีข้อมูลในฐานนะคะ ค่ะนอกจากนี้ก็มีเรื่องของพายุโซนร้อนนะคะซูริกซึ่งมีการพัฒนามาจากพายุดีเปรสชันซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มีการพัดผ่านที่ประเทศไทยกันแล้วนะคะทางจังหวัดนครพนมกับสกลนครตอนนี้ก็ต้องเตรียมตัวนะคะในภาคอีสานบ้านเรานะคะเตรียมรับมือกับพายุลูกใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้เองค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะต้องบอกว่าเรื่องของพายุนี่ต้องติดตามกันเลยนะคะจากยางินะคะเดี๋ยวก็มาซูริกอีกนะคะ
ใช่ค่ะดีเปรสชันอีก
ซึ่งจะเป็นโซนร้อนตอนนี้ก็ปรับตัวอ่อนกำลังลงเป็น depression แล้วนะคะเดี๋ยวก็คงจะพัฒนาไปสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะซึ่งก็จะพาดผ่านภาคเหนือนะคะภาคเหนือแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นภาคกลางตอนบนด้วยในส่วนของอีสานบ้านเราก็ที่นครพนมอำนาจเจริญนี่ก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะโดยสภาพอากาศวันนี้นะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็มีการเตือนเรื่องของนะคะพายุโซนร้อนนะคะซูลิกนะคะที่นะคะมีผลกระทบกับประเทศไทยด้วยนะคะก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักนะคะแล้วก็ถึงหนักมากกันเลยทีเดียวนะคะนี่คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยของเรานั่นเองก็ให้ติดตามแล้วก็เฝ้าระวังด้วยนะคะในส่วนของภูมิภาคที่เราได้แจ้งไปนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังนะคะเรื่องของฟ้าของฝนตกหนักด้วยแล้วก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่ม เนื่องจากว่าพายุโซนร้อนซูลิกนะคะก็ได้อ่อนกำลังลงเป็น depression แล้วก็ปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนกลางประกอบกับว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงก็พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ภาคตะวันออกแล้วก็อ่าวไทยด้วยนะคะก็จะส่งผลให้บริเวณดังกล่าวนะคะจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะถึงอาจจะมีฝนตกหนักเลยแหละนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมกันโชกแรงแบบนี้กันด้วยนะคะก็ต้องโดยเฉพาะนะคะจังหวัดที่อยู่ติดกับลำน้ำโดยเฉพาะลำน้ำที่เป็นลำน้ำสายใหญ่อย่างเช่นแม่น้ำโขงแบบนี้นะคะเพราะว่าทุนทางธรรมชาติมีน้ำเยอะอยู่แล้วนะคะถ้าหากว่าได้รับผลกระทบเรื่องของร่องมรสุมแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้ปริมาณน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น
เหมือนตอนนี้บรรยากาศทางด้านจังหวัดนครพนมมุกดาหารที่เป็นแม่น้ำสายหลักก็คือแม่น้ำโขงนี่เองตอนนี้ถือว่าอยู่ปริ่มๆเกือบจะล้นตลิ่งกันแล้วนะคะก็ให้ทางพี่น้องประชาชนนะทางภาคอีสานรวมถึงลำน้ำใกล้เคียงนะคะก็ได้ติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำรวมถึงฝนฟ้าอากาศในการเตรียมความพร้อมในการรับมือนั่นเองค่ะจากเรื่องของน้ำนะคะเรื่องของฝนฟ้าอากาศพายุต่างๆเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องของการเคาะงบกลางค่ะโดยทางคณะรัฐมนตรีค่ะได้มีการเคาะงบกลางกว่า
ค่ะ
3,000 ล้านกว่าบาทเลยกันค่ะ โดยทางคณะรัฐมนตรีค่ะเคาะงบกลางนะคะ 3,000 ล้านบาทนะคะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม 57 จังหวัดค่ะ โดยทางคณะรัฐมนตรีค่ะเห็นชอบในเรื่องของหลักเกณฑ์นะคะในการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนในปีนี้ค่ะซึ่งรายการเงินสำรองจ่ายนะคะเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะคะจำนวนวงเงินก็คือ 3,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวเพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือกับผู้ประสบอุทกภัยโดยให้ทางกระทรวงมหาดไทยค่ะเร่งกระบวนการตรวจสอบความเหมาะสมเกี่ยวกับสถานการณ์และก็ลดขั้นตอนในเอกสารต่างๆให้เข้าถึงนะคะพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วสำหรับค่ะหลักเกณฑ์การช่วยเหลือนะคะในการจ่ายเงินต่างๆจะต้องเป็นอุทกภัยนะคะตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมในปี 2567 ที่ผ่านมาค่ะ ทั้งกรณีน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากนะคะ รวมถึงน้ำล้นตลิ่ง รวมถึงการระบายนะคะที่ส่งผลต่อการกระทบนะคะในการดำรงชีวิตประจำวันของเราที่ไม่สามารถจะอาศัยอยู่ที่บ้านเรือนของเราได้ โดยต้องอยู่ในพื้นที่นะคะประกาศเขตพื้นที่ที่ประสบสาธารณภัยใน 57 จังหวัด หากเป็นกรณีค่ะที่ประสบภัยหลายครั้งจะได้รับการช่วยเหลือครั้งเดียวนะคะ โดยการจ่ายเงินค่าดำรงชีพเบื้องต้น แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยจะแยกออกเป็นกรณีกรณีไปค่ะ ซึ่งจะมีกรณีแรกนะคะก็คือที่อยู่อาศัยประจำนะคะ ถูกน้ำท่วมขังเกิน 24 ชั่วโมง แต่ไม่เกิน 7 วัน โดยทรัพย์สินนะคะได้รับความเสียหายหรือว่าที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยค่ะถูกน้ำท่วมขังเกิน 7 วัน แต่ไม่เกิน 30 วัน ตรงนี้ค่ะจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ครัวเรือนละ 5,000 บาท ส่วนกรณีต่อมาค่ะก็คือที่พักอาศัยนะคะอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังเกิน 30 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน ให้ความช่วยเหลือนะคะอยู่ที่ครัวเรือนละ 7,000 บาท และกรณีต่อมาค่ะก็คือที่พักอาศัยนะคะอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังเกิน 60 วันหรือว่า 2 เดือนนั่นเอง ให้ความช่วยเหลือนะคะ ครัวเรือนละ 9,000 บาทนะคะ นี่ก็คือเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ โดยจัดสรรงบประมาณนะคะ จากทางคณะรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะน้ำท่วมเนี่ยนะคะอุทกภัยโดยเฉพาะพี่น้องทางภาคเหนือเนี่ยมันไม่ใช่น้ำธรรมดาที่ไหลมาแล้วก็ท่วมแล้วก็ไหลไปนั่นเองนะคะเพราะว่ามันจะได้พัดพาเรื่องของ
ใช่ค่ะ ดินโคลน
ดินโคลนพวกนี้แล้วก็กิ่งไม้ต้นไม้อะไรต่างๆคือบางพื้นที่บางบ้านเนี่ยนะคะก็คือดินโคลนเนี่ยเข้าไปในบ้านเนี่ยเต็มเลยนะคะแล้วก็ทับถมเรื่องของอุปกรณ์อะไรต่างๆรวมทั้งยานพาหนะแบบนี้นะคะก็เป็นน้ำป่าที่แหละเขาเรียกว่าน้ำป่าไหลหลากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็มีหลากหลายหน่วยงานนะคะที่เข้าพื้นที่ไปช่วยเหลือ โดยบรรยากาศตอนนี้มีการอัปเดตคือเรื่องของดินโคลนที่มีการแข็งตัว ซึ่งเขาบอกว่าพอมันแข็งแล้วเนี่ยมันลักษณะคล้ายปูนเลย ตรงนี้ก็เห็นใจกับพี่น้องประชาชน แต่ว่าทางหน่วยงานต่างๆ ไม่นิ่งนอนใจอย่างแน่นอนนะคะ ก็เตรียมมาตรการในการรับมือแล้วก็ช่วยเหลือนั่นเองค่ะ
ค่ะเราก็จะเห็นน้ำใจของคนไทยนะคะหลั่งไหลไปที่พี่น้องทางภาคเหนือแล้วก็ผู้ที่ประสบอุทกภัยที่หนองคายก็มีเช่นเดียวกันนะคะจังหวัดที่ได้รับผลกระทบหนึ่งในนั้นที่ได้รับเสียงกระแสตอบรับแล้วก็เสียงกรี๊ดเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็คือหน่วยซิลเขาก็ไปเหมือนกันนะคะแต่ว่าหลายคนส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของการไปช่วยเหลือนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะทำไมคะ
คะอยากจะเห็นหน้าตาพี่ๆหน่วยซิลนะคะทั้งหล่อทั้งกล้าหาญแข็งแรงบึกบึน
โอ้ ใช่ค่ะ ก็คือถือว่าเป็นหน่วยงานที่เข้าไปช่วยในเรื่องของความเสียหายของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนก็ต้องขอบคุณทางหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยซิลหรือว่าทีมงานอื่นๆนะคะ ก็เต็มที่มากๆเลย
ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูนอกจากเรื่องของมาตรการที่จะช่วยเหลือเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วในเบื้องต้นนะคะนอกจากนั้นเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของน้ำประปาเนี่ยก็ถือว่ามีความจำเป็นมากๆเลยนะคะเพราะว่า น้ำก็ต้องใช้นะคะเรื่องของการอุปโภคบริโภคในครัวเรือนนั่นเองนะคะล่าสุดตอนนี้ก็มีมาตรการในเรื่องนี้ที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยแล้วในการที่จะช่วยเหลือเรื่องของน้ำประปานั่นเองนะคะโดยทางการประปาส่วนภูมิภาคหรือว่ากปภ.นะคะได้มีการวาง5มาตรการเพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาประชาชนในพื้นที่ประสบภัยพิบัติจากอุทกภัยนั่นเองมี5มาตรการด้วยกันนะคะมาตรการแรกก็คือสนับสนุนเรื่องของน้ำดื่มบรรจุขวดแล้วก็น้ำประปาเพื่อที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภคให้เพียงพอนั่นเองนะคะในช่วงที่น้ำท่วมแบบนี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือน้ำดื่ม
อืม
น้ำที่สะอาดนะคะในการที่จะมาดื่มแล้วก็เอามาใช้นั่นเองนะคะนี่ก็คือเป็นหนึ่งในมาตรการแล้วก็เป็นมาตรการแรกเลยนะคะที่ทางการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยนะคะเขาได้มาช่วยเหลือส่วนมาตรการที่2ก็คือช่วยเหลือน้ำประปาฟรีนะคะมีการทำความสะอาดบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยด้วยนะคะมีการทำความสะอาดด้วยนะแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของน้ำประปานี่คือฟรีเลยนะคะแล้วก็จะมีมาตรการที่3ก็คือยกเว้นการเก็บค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าบริการทั่วไปให้แก่ผู้ใช้น้ำประเภทที่อยู่อาศัยแล้วก็ธุรกิจขนาดเล็กในช่วงเดือนที่เกิดอุทกภัยในพื้นที่นั่นเองนะคะสำหรับการเกิดอุทกภัยน้ำท่วมเนี่ยนะคะเขาก็จะยกเว้นในการเก็บค่าน้ำไปก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่
ค่ะ
น้ำเนี่ยมันเข้ามาท่วมนะคะเราก็ไม่ได้ใช้และที่สำคัญมันก็สร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์อะไรต่างๆด้วยแบบนี้นะคะแล้วก็มีมาตรการที่4ก็คือการขยายเวลาค้างชำระค่าน้ำประปาของผู้ใช้น้ำทุกประเภทเป็นระยะเวลา60วันนะคะก็คือยกเว้นให้2เดือนนั่นเองนะคะก็นับตั้งแต่เดือนที่ประสบอุทกภัยนะคะเขาจะขยายระยะเวลาในการที่จะยังค้างชำระค่าน้ำประปาสำหรับผู้ใช้น้ำทุกประเภทเลยนะคะแล้วก็มาตรการสุดท้ายมาตรการที่5ก็คือการผ่อนชำระค่าน้ำหากไม่สามารถที่จะชำระได้ครบตามจำนวนตามกำหนดชำระเงินสามารถที่จะขอผ่อนชำระค่าน้ำได้ที่ทางการประปาส่วนภูมิภาคหรือว่ากปภ.นะคะในสาขาในพื้นที่ของเรานั่นเองนี่ก็คือ5มาตรการที่ทางการประปาส่วนภูมิภาคได้ออกมาตรการมาเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะแล้วทีนี้ในกรณีที่ เขาจะมีการจ่ายน้ำให้ยังไงกันบ้างหลังจากที่อาจจะน้ำเริ่มที่จะคลี่คลายแล้วในพื้นที่นะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าสำหรับพื้นที่ที่สถานการณ์เริ่มที่จะคลี่คลายนะคะทางการประปาส่วนภูมิภาคจะมีการเร่งฟื้นฟูระบบผลิตแล้วก็มีการส่งจ่ายน้ำประปาให้กลับมาบริการพี่น้องประชาชนได้ตามปกติหากพื้นที่ไหนต้องการน้ำสะอาดสามารถที่จะขอรับความช่วยเหลือได้ที่ทางการประปาส่วนภูมิภาคหรือว่านะคะที่
ค่ะ อืม
PWA Contact Center นะคะ 1662 ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ก็มีหลายมาตรการนะคะในช่วงนี้ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะก็คือคนเราถ้าไม่กินข้าวเนี่ยอยู่ได้แต่ถ้าขาดน้ำไปเนี่ยอาจจะอยู่ไม่รอดนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องมาตรการที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงนี้เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวจะพาไปติดตามเรื่องที่เป็นประเด็นฮอตฮิตในช่วงนี้นั่นก็คือเรื่องของเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งพี่น้องประชาชนก็แห่กันไปที่ธนาคารเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแต่พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องของเงินเนี่ยจะสามารถถอนได้ทันทีไหมเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
เขื่อนสิรินธรเป็นหนึ่งในเขื่อนที่มีความสำคัญในการพัฒนาประเทศและความเป็นอยู่ของประชาชนในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขื่อนสิรินธรช่วยยกระดับมาตรฐานการครองชีพของประชาชนให้ดีขึ้นและผลักดันให้ภูมิภาคนี้ก้าวไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านเป็นมรดกของประชาชนและประเทศชาติเพื่อความยั่งยืนตลอดไป
ค่ะกลับมาติดตามเรื่องรายการป้องปากอยากเล่ากันต่อนะคะซึ่งเรื่องที่ได้พูดไปเมื่อช่วงก่อนพักเบรกเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทพี่น้องประชาชนหลายๆคนค่ะก็ได้แห่กันไปธนาคารเพื่อที่จะไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนซึ่งก็ตรงนี้เป็นข้อมูลในการที่จะเขาจะมีการโอนเงินเข้าให้แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นกลุ่มเปราะบางสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการตรงนี้เขาจะมีฐานข้อมูลอยู่แล้วแต่พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วค่ะก็เกิดความสงสัยว่าพอเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยพอเราโอนเข้าพร้อมเพย์แล้วสามารถใช้งานเลยได้ไหมเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะรวมถึงวิธีการเช็คด้วยเปิดวิธีค่ะการเช็คเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะที่ผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักแบบง่ายๆค่ะซึ่งในกลุ่มนี้นะคะจะมีในส่วนของเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะรวมถึงกลุ่มผู้พิการเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะในช่วงของเฟส1ค่ะที่จะได้รับเงิน1 บาท 10,000 บาทตรงนี้นะคะในรูปแบบของเงินสดโดยทางรัฐบาลเองค่ะจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชน 13 หลักเท่านั้นย้ำว่าต้องเป็นเลขพร้อมเพย์ที่เป็นเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะโดยบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์จะเป็นธนาคารอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นการผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน 13 หลักเท่านั้นเท่ากับว่านะคะ1หมายเลขบัตรประชาชนสามารถผูกได้แค่1บัญชีแล้วก็ไม่สามารถค่ะใช้พร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรเบอร์มือถือเดียวกันได้อีกด้วย ส่วนผู้พิการเองค่ะที่ไม่ต้องผูกพร้อมเพย์เพราะว่าทางรัฐบาลเองค่ะมีฐานรายชื่อนะคะรวมถึงผู้ที่รับเบี้ยผู้พิการอยู่แล้วโดยจะมีการโอนเงินนะคะเข้าบัญชีนั้นได้เลยโดยไม่ต้องมีการทำอะไรเพิ่มเติมส่วนวิธีการนะคะในการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนทุกธนาคารสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะเข้าไปทำได้เลยเหมือนที่บอกไปพี่น้องประชาชนสำหรับใครตอนนี้ที่ยังมีเลขบัตรไม่ได้ผูกกับเลขบัตรประชาชนก็สามารถที่จะไปธนาคารนะคะเพื่อที่จะไปแก้ไขตัว เลขพร้อมเพย์นี้เป็นเลขบัตรประชาชนได้โดยก็มีนะคะวิธีการเช็คพร้อมเพย์ว่าผูกกับธนาคารอะไรโดยถ้าไม่รู้ว่าผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรนะคะให้ลองทดลองทำโดยวิธีแรกค่ะเป็นการใช้แอปธนาคารโดยเราเข้าไปที่ธนาคารนะคะแอปธนาคารของเราเนี่ยที่มีอยู่ไปที่เมนูพร้อมเพย์จากนั้นค่ะระบบจะแสดงรายละเอียดต่างๆว่าหมายเลขของเราหรือว่าธนาคารของเราตอนนี้พร้อมเพย์นะคะผูกเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือเปล่าหรือว่าเป็นเลขบัตรประชาชน ถ้าเกิดมีการแจ้งว่าเป็นเลขเบอร์โทรนะคะก็ต้องมีการไปแจ้งที่ธนาคารเพื่อเปลี่ยนนะคะเป็นเลขบัตรประชาชนโดยนะคะวิธีการก็คืออีกวิธีหนึ่งก็คือการทดลองโอนเงินนะคะโดยการทดลองโอนเงินสัก1 บาทโดยการกดเข้าไปที่พร้อมเพย์นะคะแล้วก็ใช้เลขบัตรประชาชนหรือว่าเบอร์มือถือนะคะที่เราคิดว่าใช้ผูกพร้อมเพย์อยู่ตอนนี้แล้วก็ลองเช็คดูว่ามันจะเข้านะคะในแอปธนาคารไหนนะคะซึ่งพอมันแสดงผลตรงนี้แล้วมันก็จะเช็คได้ว่า ธนาคารนี้นะเราผูกกับเลขบัตรประชาชนเราก็สามารถที่จะใช้บัญชีนี้เป็นบัญชีในการรับเงินได้หรือถ้าเกิด วิธีที่เราได้แจ้งมาเนี่ยทำยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังทำไม่ได้ไปง่ายๆเลยค่ะไปที่ธนาคารนะคะโทรหาธนาคารติดต่อธนาคารที่คุณมีบัญชีอยู่เพื่อตรวจสอบว่าพร้อมเพย์ค่ะผูกกับธนาคารไหนซึ่งเราก็สามารถที่จะเช็คได้เลยนะคะว่าธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์อยู่ตอนนี้เลขบัตรตอนนี้คือธนาคารไหนนะคะโดยวิธีเช็คนะคะพร้อมเพย์บัตรประชาชนผูกกับธนาคารเนี่ยสำเร็จหรือยังวิธีเช็คค่ะก็คือ 1 เข้าแอปธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีธนาคารไทยพาณิชย์ตอนนี้ค่ะเข้าที่แอปธนาคารไทยพาณิชย์ของเราเลือกไปที่เมนูเพิ่มเติมจากนั้นไปที่บริการอื่นๆเลือกในระบบพร้อมเพย์นะคะแล้วหลังจากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลการผูกพร้อมเพย์ซึ่งในตัวอย่างนะคะจะเป็นการใช้เลขบัตรประชาชนที่มีการผูกกับ บัญชีธนาคารได้สำเร็จนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการเช็คง่ายๆในระบบของแอปธนาคารที่เรามีอยู่ทดลองทำตอนนี้ตามได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยผูกกับบัญชีไหนอยู่หรือว่าธนาคารไหนเราผูกกับพร้อมเพย์เป็นแบบไหนนั่นเองค่ะในส่วนนี้นะคะก็คือวิธีการเช็คนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็เวลาที่เราได้เงินตรงนั้นแล้วนะคะผ่านขั้นตอนของพร้อมเพย์มาแล้วเงินเข้าบัญชีแล้วจะเอาไปซื้ออะไรได้บ้างนะคะหลายคนก็แบบมีข้อจำกัดไหมพอได้เงิน
ใช่ค่ะ
10,000 บาทเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะก็เอาไปใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นแล้วก็เป็นเรื่องของการหมุนเวียนเรื่องของเงินนั่นเองนะคะก็ซื้อได้นะคะในประเภทร้านค้าทั่วไปด้วยและนอกจากนั้นเองนะคะเขาบอกว่าการผูกพร้อมเพย์เงิน
ใช่ค่ะ
10,000 บาทไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่นะทุกคนใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะก็ไปผูกพร้อมเพย์ตามขั้นตอนที่เราได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะและนอกจากนั้นค่ะก็คือ24
เอาบัญชีที่มีค่ะ
กันยายนนี้ก็จะมีการเปิดเว็บไซต์แล้วนะคะให้ตรวจสอบสิทธิ์การรับเงินด้วย24 กันยายน
ใช่ค่ะเตรียมเช็คนะคะ
ไปเช็คดูว่า ใครได้ไม่ได้ยังไงไปเช็คกันดูนะคะทุกคน ค่ะทีนี้มาดูเรื่องยังก็ยังอยู่ในเรื่องเงิน 10,000 นี่แหละเพียงแต่ว่าอันนี้คือเรื่องของกลุ่มเปราะบางที่จะได้เป็นกลุ่มแรก
ค่ะ ใช่
ทีนี้เรื่องของคนพิการล่ะจะได้อย่างไรและที่สำคัญนะคะหมดเขตลงทะเบียนหรือยังนะคะล่าสุดตอนนี้ทางรัฐบาลเขามีมาตรการนะคะในการที่จะช่วยเหลือคนพิการทุกคนต้องได้เงิน 10,000 บาทนะคะเขามีการขยายให้ลงทะเบียนไปจนถึงสิ้นปีนี้ก็คือเดือนธันวาคม 2567 นั่นเองค่ะโดยนะคะนายวราวุฒิศิลปอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านบอกว่าจากกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 แล้วก็มีการเห็นชอบเงินที่จะมอบให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มแรกรายละ 10,000 บาทนั้นนะคะก็เป็นที่น่ายินดีแล้วก็ขอฝากถึงคนพิการทุกคนทั่วประเทศว่า รัฐบาลได้ขยายเวลาในการลงทะเบียนให้กับคนพิการทุกคนทั่วประเทศไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2567 นะคะสำหรับคนพิการนะคะลงทะเบียนกันได้เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการรับเงิน
ค่ะ
10,000 บาทโดยทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.
โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะขอให้ประชาชนทั่วประเทศโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางหรือว่าที่มีสมาชิกในครอบครัวเป็นคนพิการเร่งมาขึ้นทะเบียนออกบัตรประจำตัวคนพิการนะคะเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ในการรับเงิน 10,000 บาทนั่นเองนะคะก็คือขยายระยะเวลานะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปติดต่อนะคะเพื่อที่จะออกบัตรคนพิการได้เพื่อที่จะได้รับเงิน 10,000 ด้วยโดยทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะขึ้นทะเบียนออกบัตรประจำตัวคนพิการให้มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยโรงพยาบาลศูนย์ทุกจังหวัดทั่วประเทศคนพิการสามารถไปที่โรงพยาบาลศูนย์เพื่อที่จะขึ้นทะเบียนออกบัตรประจำตัวคนพิการได้นะคะก็เป็น one stop service บางจังหวัดที่ยังดำเนินการไม่ได้ก็ขอให้เร่งไปขึ้นทะเบียนทางเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะเร่งประสานงานเพื่อที่จะออกบัตรประจำตัวคนพิการให้กับพี่น้องคนพิการทุกคนนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือคุณวราวุฒินะคะได้กล่าวเน้นย้ำนะคะโดยการขึ้นทะเบียนออกบัตรประจำตัวคนพิการและที่สำคัญการโอนเงิน 10,000 บาทต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสและเงิน 10,000 บาทจะถึงมือคนพิการโดยไม่ให้มีการทุจริตเกิดขึ้นหากประชาชนพบเห็นสิ่งที่ผิดปกติหรือสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นก็ขอให้แจ้งได้ที่ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าศูนย์สรส ผ่านฮอตไลน์นะคะกระทรวงพม.ก็ 1300 ก็จะมีการเร่งดำเนินการเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าโครงการนี้นะคะเงินถึงมือผู้พิการทุกคนแน่นอนอย่างแท้จริงด้วยนะคะตอนนี้ก็ขยายระยะเวลาแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นผู้พิการก็ให้ไปติดต่อที่โรงพยาบาลศูนย์นะคะใกล้บ้านของเราอยู่ในจังหวัดของเราเพื่อที่จะออกบัตรคนพิการมาแล้วก็ไปลงทะเบียนขึ้นนะคะขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการแล้วก็จะได้รับเงิน
ใช่ค่ะ
10,000 บาทนะคะหมดเขต 3 ธันวาคมปีนี้นะคะก็รีบดำเนินการนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนั่นเองค่ะ
ค่ะ แต่คิดว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะเพราะว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเข้ามาถูกช่วงพอดีเพราะว่าในยิ่งช่วงของฝนฟ้าอากาศหรือว่าน้ำท่วมต่างๆสถานการณ์แบบนี้หลากหลายครัวเรือนรวมถึงหลากหลายคนพี่น้องประชาชนนี่แหละหลายๆคนประสบปัญหาในส่วนนี้ถ้าได้รับเงินในส่วนนี้เข้ามาช่วยเหลือนะคะก็จะถือว่าทำให้ในเรื่องของการดูแลเรื่องของอาหารการกินมีเงินมาสมทบทุนว่าอย่างนั้นเถอะตรงนี้เรียกว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทรวมถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันตอนนี้เข้ามาได้พอดิบพอดีกันเลยทีเดียวก็ สุดท้ายแล้วก็อยากเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกๆคนพี่น้องประชาชนตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานบ้านเรานะคะที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะคะก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีรวมถึงนะคะให้กำลังใจนะคะกับเจ้าหน้าที่ ทุกๆหน่วยงานเลยนะคะที่ลงพื้นที่ในการปฏิบัติงานตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานนะคะในการที่จะไปดำรงชีพนะคะเพราะว่าคือ
ใช่ค่ะ
10,000 บาทเนี่ยมันก็จะเป็นเงินที่มีปริมาณที่ค่อนข้างมากสำหรับใครบางคนนะคะแล้วก็อาจจะน้อยสำหรับใครบางคนนะแต่ว่าสำหรับเราสองคนรู้สึกว่าเงิน
มัน ใช่ค่ะ
10,000 บาทนี่คือมากจริงๆนะคะสำหรับเราเราก็อยากได้เช่นเดียวกันนะคะยังไงก็จะคงจะได้ไปดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไป
24 กันยาใช่ไหมคะไปอัปเดตในแอปว่าเราจะเข้าโครงการร่วมโครงการเงิน
ใช่ค่ะ
10,000 ได้ไหมนะคะเพราะว่าเงิน 10,000 เนี่ยจริงๆก็เอาไปใช้จ่ายได้นะคะ ทุกประเภทเลยนะคะว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆหรือว่าของกินของใช้หรือว่าจะรวมกันในครอบครัวเอามาตั้งตัวแล้วก็ทำธุรกิจเล็กๆเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะและนี่เรื่องราวทั้งหมดนะคะจากรายการป้องปากอยากเล่าวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุทยานแห่งชาติผาแต้ม